ช่วงนี้กลับมาตามต่อกับเรื่องข้าวนะคะ ถ้าพูดถึงสต็อกข้าวของโครงการรับจำนำข้าวตอนนี้ต้องบอกว่ายังเหลืออยู่อีกเยอะนะคะ เกือบเกือบสิบล้านตันด้วยกันนักวิชาการก็บอกมานะคะบอกว่าอยากจะให้เร่งระบาย เพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ถ้ายิ่งเก็บนานไปต้นทุนก็เพิ่มขึ้น แล้วข้าวใหม่ก็เตรียมจะออกมาแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไปกระทบกับเรื่องของการตลาด แล้วก็กระทบกับราคาข้าวด้วย แนะนำมานะคะสำหรับนักวิชาการบอกว่าให้นายกรัฐมนตรีถึงขั้นประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ มาแก้ปัญหากันเลยทีเดียว
ใช่ครับเพื่อที่จะเร่งระบายนะครับสต็อกข้าวที่อยู่ในของภาครัฐนะครับอันนี้เป็นข้อเสนอแนะที่มีออกมานะครับจากดร.นิพนธ์พัวพงศกรนักวิชาการกิตติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดีอาร์ ไอ นะครับดร.นิพนธ์เนี่ยก็เป็นหัวหน้าทีมนักวิจัยเรื่องการระบายข้าวในคลังของรัฐนะครับก็บอกเมื่อวานนี้บอกว่าข้าวเกรดซีซึ่งถือว่าเป็นข้าวที่ต่ำกว่ามาตรฐานการบริโภคปัจจุบันนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น ตันและเมื่อไปรวมกับข้าวเก่าซึ่งมีอายุมากกว่า สี่ถึงห้า ปีก็เป็นข้าวที่ไม่มีคุณภาพแล้วนะครับรวมกันเนี่ยทั้งหมดก็มีประมาณ ห้า ล้านตันด้วยกันก็บอกว่าควรที่จะต้องเร่งระบายออกจากสต็อกนะครับเพื่อลดต้นทุนเพราะว่าถ้ายิ่งเก็บไว้นานเนี่ยต้นทุนการจัดเก็บก็จะมากขึ้นด้วยและในช่วงปลายปีนี้นะครับก็จะมีข้าวนาปีออกมาอีกดังนั้นนะครับก็ควรที่จะรีบขายข้าวให้เร็วที่สุดนะครับโดยมองว่าสามารถที่จะกระทำได้นะครับโดยการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการออกออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ดร.นิพนธ์ยังบอกด้วยนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาคือนายกเนี่ยก็คือเคยประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อให้ความคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานระบายข้าวแล้วแต่ก็มองว่ายังไม่เพียงพอนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่เองเขาก็ยังมีความหวั่นเกรงกันว่าจะทำให้การระบายข้าวขาดทุนมากขึ้นก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เลยบอกว่าควรจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ มาเร่งระบายข้าวเกรดต่ำออกไป โดยอาจจะขายไปทำเป็นอาหารสัตว์ หรือว่าไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆก็ได้ เพราะว่าถ้าระบายออกช้าก็จะยิ่งมีปัญหาต้นทุนในการดูแล เพราะว่าตอนนี้ต้นทุนในการเก็บรักษากับค่าดอกเบี้ย สูงถึงปีละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ล้านบาทไปแล้วนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ
ฉ่ำตรวจทุกกระสอบเราเห็นเลยว่ามันแย่จริงๆมันไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้มันก็จำเป็นทีนี้ถ้าการทำแบบนี้เนี่ย ปัญหาของของของกฎระเบียบราชการก็คือไอ้ของรัฐเนี่ยถ้าคุณไปขายในราคาต่ำหรือไปกำจัดทิ้งอะไรเงี้ยมันเป็นการทำลายทรัพย์สินของแผ่นดินเพราะฉะนั้นมันถึงต้องใช้กฎหมายพิเศษแต่การใช้กฎหมายพิเศษเนี่ยมันต้องใช้ในแง่บวกใช้ในแง่ที่ที่เรารู้ว่าของมันไม่ไหวแล้วแล้วเก็บเอาไว้เนี่ยเราเสียค่าดอกเบี้ยนะฮะเราเสียค่าบำรุงรักษาเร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 าไม่บำรุงรักษาไม่ได้เราไม่ลมยาไม่ได้นะฮะมอดมันก็ออกมารังควานชาวบ้านนะฮะเพราะฉะนั้น ข้อดีก็คือว่าหนึ่งเราประหยัดรายจ่ายสองเราทำให้ทำให้เอ่อเราไม่ขาดทุนต่อไปแล้วของพวกนี้มันก็ออกไป
เกรดนี้
เราได้เงินกลับคืนมา
เกรดนี้มันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่อาจารย์
บ้าง
ค่ะฝั่งของดรนิพนธ์ก็บอกต่อด้วยนะคะแนะนำถึงข้าวที่มีคุณภาพดีก็บอกว่าให้ประมูลขายทุกเดือนหรือว่าเดือนละสองครั้งเพื่อให้ข้าวออกไปสู่ตลาดตลอดเวลาและจะทำให้ขายข้าวได้ราคาดีกว่าเก็บเอาไว้แล้วค่อยรอขายตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เขาก็ตั้งเป้านะคะว่าจะระบายข้าวให้หมดสต็อกภายในสองปีรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ก็ประกาศจำนำข้าวทุกเมล็ดรับจำนำข้าวสารจำนวนทั้งหมด
ครับ
สามสิบสี่ล้านห้าแสนตันคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตแต่ว่าขายได้เพียงแค่ประมาณ สิบแปด ล้านตันกว่าๆแล้วพอหลังช่วงที่เกิดเหตุการณ์ปฏิวัตินะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด มีบัญชีข้าวสารเหลือในสต็อกของภาครัฐถึง สิบแปด ล้านเจ็ดแสนตันแล้วพอไปตรวจสอบดูก็มีข้าวส่วนที่เป็นเหลือจริงๆเนี่ยประมาณสัก สิบแปด ล้านสองแสนแปดหมื่นตันทางคณะอนุกรรมการปิดบัญชีก็รายงานมูลค่าขาดทุนมา ห้าแสน กว่าล้านบาท แนะนำถึงนโยบายในอนาคตต่อไปด้วยนะคะบอกว่าภาครัฐไม่ควรใช้นโยบายรับจำนำข้าวสินค้าเกษตรอีกนะคะแต่ว่าควรจะให้เป็นเงินชดเชยกับเกษตรกรโดยตรงไม่ต้องไปซื้อสินค้าแล้วก็เก็บเอาไว้เพราะว่ารัฐบาลไม่ใช่พ่อค้าบริหารการขายข้าวและสินค้าอื่นๆก็ทำไม่เป็นด้วยก็ชี้แจงมานะคะใช้วิธีการชดเชยจะดีกว่าค่ะ
อืมครับ